รถถัง Type 51 ถือเป็นหนึ่งในรถถังที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ทางทหารของจีน และเป็นหนึ่งในรถถังรุ่นแรกที่ผลิตโดยจีนภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 รถถัง Type 51 ได้รับแรงบันดาลใจและเทคโนโลยีจากรถถังโซเวียตรุ่น T-34 โดยมีการพัฒนาขึ้นภายใต้การควบคุมของวิศวกรทหารจีนที่ได้รับการฝึกอบรมจากโซเวียตในช่วงต้นทศวรรษ 1950 รถถัง Type 51 มีการออกแบบให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและการรบแบบกองโจรในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งเหมาะกับยุทธศาสตร์ทางทหารของจีนในยุคนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามเกาหลี รถถังรุ่นนี้ถูกใช้งานในการฝึกซ้อม การแสดงแสนยานุภาพ และบางครั้งยังมีบทบาทในภารกิจจริง ในด้านโครงสร้างรถถัง Type 51 ใช้เกราะเหล็กเชื่อมติดกันอย่างแน่นหนา และติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 85 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นขนาดที่เหมาะสมสำหรับการต่อสู้กับรถถังเบาและป้อมปราการขนาดเล็ก ระบบกันสะเทือนของ Type 51 ใช้แบบคริสตี้ที่ได้รับการปรับปรุงให้สามารถรองรับแรงกระแทกจากพื้นที่ขรุขระได้ดี นอกจากนี้รถถังยังมีเครื่องยนต์ดีเซลที่มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย เช่นอุณหภูมิที่สูงหรือลมหนาวในภูเขา ชิ้นส่วนหลายอย่างถูกออกแบบมาให้ซ่อมแซมง่าย ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในแนวหน้าที่ต้องการการบำรุงรักษาอย่างรวดเร็ว แม้ว่ารถถัง Type 51 จะไม่ได้เข้าสู่การผลิตในจำนวนมากเท่ากับรุ่นถัดไปเช่น Type 59 แต่ก็ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญของอุตสาหกรรมรถถังจีนและมีอิทธิพลต่อการออกแบบในอนาคต รถถังรุ่นนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามของจีนในการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีทางทหารในช่วงต้นของยุคสงครามเย็นสำหรับประเทศไทยแม้ว่าจะไม่มีการประจำการ Type 51 อย่างเป็นทางการแต่ก็มีการศึกษาและวิเคราะห์รถถังรุ่นนี้ในสถาบันทหารเพื่อเข้าใจยุทธวิธีและโครงสร้างของรถถังโซเวียตยุคเก่า ซึ่งมีความใกล้เคียงกันรถถัง Type 51 ยังถูกกล่าวถึงในหลักสูตรการศึกษาทางทหารเกี่ยวกับสงครามเย็นและพัฒนาการของเทคโนโลยีการรบในเอเชีย จากข้อมูลที่ปรากฏในเอกสารประวัติศาสตร์ Type 51 เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเริ่มต้นการผลิตรถถังภายในประเทศของจีน และเป็นต้นแบบที่นำไปสู่การพัฒนา Type 58 และ Type 59 ที่มีชื่อเสียงและประจำการอย่างแพร่หลายในประเทศต่างๆ รวมถึงบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รถถัง Type 51 มีความยาวประมาณ 6 เมตร น้ำหนักประมาณ 30 ตัน มีลูกเรือ 4 นายประกอบด้วยผู้บังคับการพลขับพลยิง และพลบรรจุกระสุนรถถังรุ่นนี้แม้จะมีเทคโนโลยีที่ไม่ทันสมัยเท่ากับรถถังยุคปัจจุบัน แต่ในยุคนั้นถือว่ามีประสิทธิภาพสูงและเป็นคู่แข่งสำคัญของรถถังอเมริกันรุ่น M24 และ M26 แม้ในปัจจุบันจะไม่มีการใช้งาน Type 51 อย่างเป็นทางการอีกต่อไปแต่รถถังรุ่นนี้ยังคงมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และมีการจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์หลายแห่งทั่วประเทศจีน เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ของจีน รถถัง Type 51 ยังเป็นตัวอย่างขององค์การพัฒนาภายใต้ข้อจำกัดทางเทคโนโลยีและเศรษฐกิจในช่วงเริ่มต้นขององค์การปฏิรูปประเทศ นักสะสมและผู้ที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ทหารยังคงให้ความสนใจในข้อมูลและรูปภาพของ Type 51 อย่างต่อเนื่องในชุมชนออนไลน์ต่างๆ รวมถึงแพลตฟอร์มอย่าง YouTube ซึ่งมีการรีวิวและวิเคราะห์รายละเอียดทางเทคนิคของรถถังรุ่นนี้อย่างละเอียด ในประเทศไทยแม้ว่าจะไม่มี Type 51 ประจำการแต่การศึกษาเกี่ยวกับรถถังรุ่นนี้มีบทบาทในการทำความเข้าใจยุทธวิธีของประเทศเพื่อนบ้าน และการออกแบบของยุคสงครามเย็น ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับนักเรียนนายร้อยและนักยุทธศาสตร์การทหาร รถถัง Type 51 ไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเริ่มต้นของยุคใหม่ของจีนเท่านั้น แต่ยังเป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่สามารถนำมาใช้ในการพัฒนายุทธศาสตร์ในอนาคตในภูมิภาคเอเชียอีกด้วย